สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Ragnarok M นะครับ Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับจะพามาทำกิจกรรมใหม่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ โอเคผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปครับก็ ผมขอฝากนะครับ ช่องใหม่ด้วยกันนะครับ Plern Zone Gaming นะก็ทำเผื่อไว้นะครับ กรณีสมมติ ช่องมีปัญหาอะไรเงี้ยก็จะ มาลงคลิปที่ช่องใหม่เลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ส่วน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันนะครับ ก็ quest ครับมันจะ quest กิจกรรมมันอยู่ทางด้านขวานะนี่ครับ Leonardo นะครับ recommendation นะครับกดไปเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางพอนนะครับ เอ บี ซี กลางพอน ก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ไงเห็นแล้ว นี่คนนี้ครับ ก็คือตัวนี้ฮะนอนอยู่นะ นะครับ <laughs> เอาคุยดูแล้วกันนะ กดนี่ครับ นี่ก่อนนะครับ อ่ะแล้วกดเข้าไปคุยครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดที่ Daily นะ อ่ะก็จะเป็นการเลือกการ์ดนะครับสามอันนะฮะเดี๋ยวลองกดเลือกตรงกลางก็ได้นะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับมันจะเป็น buff นะฮะเออมันจะเป็น buff ก็คือ เขาบอกว่า จะ restore นะครับ เลือดห้าร้อยยี่สิบหน่วยนะฮะ ทุกๆสามสิบวินาทีนะครับเออ แล้วก็ได้ถุงตัวนี้มาเหมือนเดิมนะครับซึ่ง ถุง Stranger Prize นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเปิดมาเนี่ยจะได้ในส่วนของ อ่า รางวัลนะครับผม ก็จะมีพวก Oracle Dust Oracle Crystal Mola Coin Lucky Coin Smooth Runestone Glittering Runestone Glistening Runestone Down นะครับ Dusty Rune Pack นะครับ Seed of Matera Playing Card Pack เลือกได้แล้วก็มีอ่าไอเทมนะครับที่เป็นของ อ่าที่ Hardwit นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็แบบเลือกได้เหมือนเดิมนี่เอาแบบสุ่มนะขออภัย นะครับผม โอเคครับก็สำหรับกิจกรรมก็จะประมาณนี้ครับเป็นกิจกรรมง่ายๆนะ สังเกต buff มันอยู่กี่ชั่วโมงครับผมพาไปดูก่อนนะฮะ buff เมื่อกี้นะฮะ อยู่กี่ชั่วโมงเอ่ยนะฮะ นี่ครับอยู่ทั้งหมดสองชั่วโมงนะเออโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ